ทีนี้เรามาดูว่าการส่งอิทธิพลของงานสถาปัตยกรรมแบบ พาลาเดียนเนี่ยหรืองานของพาลาดิโอไปสู่พื้นที่ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะอาจารย์จะพูดแบบสรุปว่าเดี๋ยวอาจจะ ไปเด็กๆอาจจะได้เรียนต่อในวิชาอื่นที่เขาจะลงลึกเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของงานนีโอคลาสสิกงานโมเดิร์นในยุคหลัง นะสถาปนิกคนหนึ่งชาวอังกฤษชื่อ อินดิโกโจนเป็นสถาปนิกที่มาศึกษางานสถาปัตยกรรมโรมันโบราณที่โรมแล้วก็เกิดมีความชอบ ในการออกแบบของ สัดส่วนวิทูเวียส แล้วก็งานของพาลาดิโอ เขาก็เลยนำรูปแบบนี้ไปสร้างที่อังกฤษ จนเกิดเป็นลักษณะของสไตล์หนึ่งก็เรียกว่าสไตล์บางคนก็เรียกว่าเป็นอิตาเลียนเรเนซองส์ to Britain หรือบางคนก็เรียกว่าเป็น Palladian แบบ British Palladian อะไรก็ว่ากันไปเรียกไงว่าก็เป็นคนอังกฤษเป็นสถาปนิกอังกฤษที่นำงานของโรมันเนี่ยไปออกแบบงานของเขาเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็น อยู่ที่กินิสนะครับเป็น Queen House นะครับก็จะเห็นว่ามีการทำสัดส่วนเป็นเหมือนกับตัวกลางอาคารกลางแล้วก็มี colonnade คล้ายๆกับวิลล่าที่เราเห็นของพาลาดิโอ นะครับความจริงเนี่ย อินดิโก้เนี่ยออกแบบหลายอย่างนะครับ หลายหลายอาคารมากจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเพราะงานของอินดิโก้ออกแบบขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มมีความ ชอบของสถาปนิกอื่นๆเรียกง่ายเป็นการตื่นตัวว่าสถาปัตยกรรมแบบนี้เนี่ยมันสวยมันน่าสนใจ นะนี่ที่อังกฤษนี่ก็จะมีที่อังกฤษ นะครับก็ยังคงปรากฏให้เห็นเป็น pattern ที่ชัดเจน นะห้าส่วนไหม1 2 3 4 5เห็นไหมครับ5ส่วนเน้น3ส่วน นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เบอร์ลินก็รับอิทธิพลของพาลาดิโอไปอีก นะดังนั้นเรียกง่ายว่าเห็นตัว ซุ้มที่มันเป็นพอร์ตแบบ สถาปัตยกรรมวิหารโรมันโบราณนี้ ถ้ามาสร้างในอาคารเป็นอาคารสาธารณะหรืออาคารบ้าน อันนี้อิทธิพลพาลาดิโอเต็มๆเริ่มที่จะได้รับความนิยมมากขึ้น จนกระทั่งโทมัสเจฟเฟอร์สันเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นะครับก็เริ่มมีการที่จะมีนโยบายในการพัฒนาประเทศอเมริกาขึ้นมา ก็มีการนำ รูปแบบพวกนี้มาออกแบบ นะสภาคองเกรสก็เห็นไหมครับก็จะมีลักษณะของงานที่มีกลิ่นอายของความเป็นพาลาดิโอก็คือมีมุกมีการเล่น pattern ของเสา นะมีลักษณะของการดีไซน์แบบ5ส่วนเน้น3ส่วนเห็นไหมครับ1แล้ว2แล้ว3เห็นไหมแล้วก็ตัวนี้เป็น4เป็น5นี่ไง เป็นการเน้น5ส่วนเน้น3ส่วนก็คือเริ่มนำ เขาเรียกว่าแบบแผนของพาลาดิโอเนี่ยไปปรับในการออกแบบอาคารที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้เป็นอีกงานหนึ่งนะครับเป็นโทมัสเจฟเฟอร์สัน Memorial ก็คือเป็นอนุสรณ์สถานโทมัสเจฟเฟอร์สันก็ยังคงเอารูปแบบกลิ่นอายของการจัดวางเสา ก็เป็นแบบ แนวพาลาเดียน อันนี้เป็นทำเนียบขาว เห็นไหมตัว pediment ปรากฏ pattern เสา เป็นสไตล์แบบ Palladian เป็นมุกด้านหน้าส่งอิทธิพลไปในที่ต่างๆมากมาย นี่เป็น City Hall ที่สิงคโปร์ นะมาแถวเอเชียละก็ยังรับอิทธิพลของงานพาลาเดียนโดยการวาง pattern เสา เข้ามาใช้ นะ อันนี้เป็นศาลากระทรวงกลาโหมที่ประเทศไทย ก็ยังคงเอาอิทธิพลของพาลาเดียนมาใช้อีกเหมือนกันเป็นจั่ว pediment ซุ้มโค้ง arch เป็น porch แล้วก็เป็น pattern เสา นะ กระทรวงมหาดไทยก็ยังคงได้รับอิทธิพล พาลาเดียนมาใช้อีกเหมือนกันนะมันมีความสำคัญมากถ้าเราลองศึกษาในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมในเชิงลึกขึ้นมาเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหมันอยู่กับเราตลอดเลยแต่เราไม่รู้ นะครับอันนี้เป็นอีกอาคารหนึ่งนะครับอาคาร ศุลกสถานหรือโรงภาษีร้อยชัก3ซึ่งในอนาคตจะถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นโรงแรมระดับ6ดาวเลยเรียกง่ายๆว่า Luxury Hotel เลยก็ยังคงมีลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบพาลาเดียนมีตัวสามเหลี่ยมนะครับมี pattern ตรงนี้ นะ ศาลากลางจังหวัดที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงบ่อยๆอันนี้เป็นศาลากลางจังหวัด เชียงใหม่ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะของการนำ จั่วมาใช้แต่ก็มีการปรับคลี่คลายรูปแบบให้กลายเป็นเหมือนกับสถาปัตยกรรมที่เป็นแบบร่วมสมัยมากขึ้น อันนี้เป็นพระราชวังบางปะอินก็ยังคงรับรูปแบบแบบ ตัว pediment ตัวนี้มาใช้ นะครับงาน Palladian style อยู่กับเราไปหมดเลยหลายๆพื้นที่เลย